ค่ะ
หลุดแต้ม
แต้มเดียวเกือบแตกสามตัว มื้อนี้ละมันจะแตกสามตัว
ค่ะ
กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ
ถามอีกเนาะ
ค่ะ
โอ้แสดงว่าเด็กน้อยคนนั้น เก่ง
เว้าให้ฟังใหม่กะดูเซียนเพิ่นว่าจังใดก็
สู้
หืม
เด็กน้อยผู้นั้นว่าจังใดก็
โอ้ยมันย่างเลาะไปเลาะมาหั่นน่ะมันจังเด่นของเด่นอยู่นำนั่นแหละมันกลายไปกลายมาเที่ยวเดียวแม่นเบิ่งแล้วเบิ่งอีกมันก็กลายไปกลายมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่ะ
ไปกลับขึ้นมาซ่อมเบิ่งอีกมันเลยมาถาม
ว่า
แม่นผู้เพิ่นให้เลขดีๆบ่นี่ครับว่าซั่น
<laughs>
แม่นเซียนรุ่นบ่ครับว่าซั่น
อ่ะ
ผมฮู้มาแต่ไสบักลาวเบิ่งในโทรศัพท์ว่าซั่นว่า
ปาดดังคักเนาะ
เด็กน้อยก็หูจักเด้
เด็กน้อยหัวซำกำปั้นนี่ยังฮู้
บ่ธรรมดาตัวนี้เจ้านี่
เด็กน้อยส่ำใดล่ะเซียน
โอ้ย มันหันรับบัณฑิตน้อยไปมันสิจักปีแล้วคือซ้ำนั่น
ค่ะ
ลูกเขาโรงเรียนอันอบตหั่นนะ
<laughs>
ย่างไปย่างมาบ่คัก
เด็กน้อยอนุบาล
เออถือเขาเออเทิงถือของเหรียญอยู่เนาะ
ขึ้นมาถามติ มันถือของเล่นอยู่
แม่นเซียนอันแม่นเซียนอันรุ่นบ่แม่นผู้ปล่อยเลขบ่ติ
อืม แม่นผู้ให้เลขดีๆบ่ว่าซั่นว่า
อืม
แม่นซั่นดอก
แม่นว่าติ
ฮู้ อืม
ว่าจะได้ก็อันดับใดก็เซียน
อืมอันดับหนึ่งในหมู่บ้านบ่
โอ้อันดับหนึ่งในหมู่บ้านผู้ใดพี่น้อง
ไม่เป็นสองรองใครนะ
อืม
ท้าไผเซียนท้าไผบ่
บ่ท้าไผดอกบ่ท้าไผ
ค่ะ
ถ้าใจเจ้าของก็พอแม่นบ่
ท้าใจเจ้าของนี่แหละ
ค่ะ เซียนลุนอันดับหนึ่ง ในหมู่บ้านจักหน่อยกับเป็นตำบลได้บ่านี่
แม่นสุดในย่านนี้แหละรุ่นเรา
เนาะ บ่แม่นไอ้อันดับหนึ่งในอำเภอพิบูลบ่
แล้ว
ในอำเภอ
เนาะต้องเป็นอำเภอเด้
เขาดูก็หมู่ติ
แม่น มื้อนี้ตำลาว มักตัวใดเม็ดเดียวมื้อนี้มีบ่
มัก81มันสิมาให้บ่
81เม็ดเดียวบ่ตำลาว
81กับ
กับหยัง
หืม
กับหยัง
กับ29
81กับ29
อืม
ตัวนี้คือเด่นสุดแม่นบ่ จังไหน
ตัวจ้อให้เพิ่นมัน
ตัวจอมีหยังแหน่
นั่นมัน มีหนีมีหนีบอกว่า ก็มีก็มีตัวจ้อ
ยับออกไป
อ๋อคือบ่อ่านแหน่ข้อยบ่เห็นนำ
เซียน
มี89 81 29 39
ลาวแม่นบ่
เล่ามัน คือมัก
อืม
ส่วนตัว
จ้ะ
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะเซียน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทักทาย FC ก่อนเด้อใจเย็นๆอ่ะคุณแม่
เอามันก็อยู่พุ่นเดียว
สูดปากกูแล้ว จัดจาน เผ็ดๆแซ่บๆใส่ปลาแหลกหลายๆปลาแหลก เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ทุกช่องด้วยนะคะ ใครดูช่องไหนก็กดแชร์ช่องนั้นละค่ะ หลายช่องถ่ายทอดสดนำกันอยู่นี่
มันคือบ่ติด
เพื่ออยากโศกอยากมาเนาะ
FC ไผ FC มันติช่องไผช่องมันติ
เพิ่นเบิ่งอยู่ช่องใดก็แชร์ช่องนั่นละ หลายช่อง
เซียนกะ คำนวณให้
แม่นมันเป็น
แล้วเรียบร้อยเนาะ
เพียงเป็นแนวทางเบิ่ง มากระจัดขัดกระพัน
ว่าจังใดก่อสโลแกนเฮา เอามันดังๆให้ FC เพิ่นฮึกเหิมนำแหน่
นี่ ว่าจังได๋
เซียนรุ่นมาชัวร์บ่แม่นบ่
มาชั่วมาชั่วชั่ว
เซียนรุ่นมาชัวร์จังซี่ตัว
เรียนรุ่นมาชั่วเอาพ่อ
อันดับอีหยัง เจ้าคือบอกบ่จบสโลแกนเจ้า
ลืมเจ้
อันดับหนึ่งบ่
บ่เศร้าเว้าดอกสโลแกนสโลแกนว่าต้องเอาห้ามันล่ะ มันบ่ได้เอาสโลแกนดอกไปซื้อนะ
เอาเลขไปรอดสบะ
เว้ายากบ่
เอาเลขไปรอด
เอาเรียกไปรถ
ฮะ
บ่เบิ้นมา
ว่าจะได้ก็เซียนว่าจะได้ก็
มาชั่วๆมาชั่วๆมื้อนี้
มาชัวร์ๆมาแน่นอน
แน่นอน
ค่ะ
ห้ามบ่เบิ้นมาว่า
หามเอาเบิดมากินกัน เบี้ยวบ่หมดจ้อย
หามาเบิ่นมากกับพ่อเตี้ย
โอ้ยเขียน
อ่ะสำหรับมื้อนี้
หน่อยโพด
ตัวเด่นของเซียนเซียนให้ตัวใดจ้ะ
8 กับ 9
มื้อนี้เด่นมาเลย8 กับ 9
มาชัวร์
จับคู่ให้มีตัวใดแน่จ้ะ
กอดกันไว้ล้วนเนี่ยอันดับแรก8 9นั่นแหล้ว
กอดข้อกันเลย
กอดไว้ก่อนอันดับแรก
จ้ะ
ด้วยใจว่าได้เล่าผู้มือ
อ่ะมี8 9แล้วมีตัวใดแน่จ้ะอ่าน
8 1 8 5 1 5 2 5 2 9
ๆโอเคสวยค่ะ
9 5 9 4 3 9
เออสวยสวย
6 4 7 4 2 4
สามตัวมีบ่เซียน
4 8 1
ฮะ
5 8 1
มันหน้าตาอ่าน
5 2 9 5 3 9 5 8 9แล้วก็4
เขียนผิดพร้อม
8 9
อันนี้คือชุดสามตัวสองตัวเนาะ
เนี่ย จุด3ตัว
ตัวเน้นตัวหนัก
ตัวนี้ตัวนักก็5 8 1 5 3 9 5 8 9 ตามหมายนี้
อันที่วงกลมแม่นบ่
เดี๋ยววงกลมจะ3ตัว
เจาะสามตัว
เล่นทุกชุดน่าจะบ่พลาดดอกเนาะมื้อนี้แม่นบ่
งาน
ถ้าเล่นครบทุกชุดที่ให้มานี่ แต่ว่าก็แล้วแต่ก็สิว่าหลายก็เลือกเอาก็ได
ว่าอะไรก็เรียกกันเอาแล้วแต่ดวงวาสนา
้ จ้า ว่าหลายก็เลือกเอาในนี่ละ เพราะว่าเลขเซียนมันหลายนะเขาก็บอกกันจั่งซี้ล่ะ ก็เห็นกันอยู่
มันก็ให้จังซี่มาตลอดเนาะเตี้ย
ว่าเป็นสูตรคำนวณ
มันตัดลงมาแล้วนี่มันก็โอนแหงเศร้ากว่าหางพุ่น <laughs> ตัดลงมาให้แล้ว
ตัดแล้วเรียบร้อยแม่นบ่
ตัดลงมาให้ได้แค่นี้แล้ว
แขนแล้วแม่นบ่ค่ะ โอ้มักน้ำอยู่เด้อ94กับ24พี่น้อง
เอ้าติด
ถือใจหาลังคนแล้วบัดนี้
9424 นำบ่
ไม่ของข่อย24เม็ดเดียวเมื่อคืนนี่เนาะพี่ขนุนมาบอกตรงกันเป๊ะพี่น้องเอาโลด
ติดเลขรถพอดีเลย
นำรถเตี้ย
เรื่อง94
แม่น
พี่เด็กพีขนุน
แม่น
มาตรงกับเลขเซียน
ขอคืนวันพระเพิ่นเมื่อคืนนี่
เอานี่คันผู้ใดว่ามันเลขเซียนรุ่นหลายตัว อยากเอาเลขฝันน่ะเด้มันก็มีตรงกันเนาะ
94 กับ 24แม่นวงเพิ่นวงกลมให้พร้อมได้นั่นน่ะ
นี่เตี้ย นี่เท่านั้นตัวเตี้ย
ตัวเด่นเซียนพร้อมโอ้
คันมักสามตัวก็เอาชุดนี้
แม่น ค่ะ
481นี่
ค่ะ มักนำมักนำพี่น้องผู้ใดมักบ่มักก็ลองคอมเมนต์มาเบิ่งเด้อเป็นแนวทางเด้อค่ะ
คันมาก็คือสิมาล่างดอกนี่ซุมนี่เห็นว่า
ตัวใด ตัวใดเซียนว่าคิดว่าสิมาล่าง
24 94นี่
โอ้
94นี่มีสิทธิ์ มาบนได้
กับ 8 8 9 4ได้ปะกันสามตัว
เพราะว่าก็ 894กันนี่เด้ อยู่ในชุดนี้เด้
ก็มีตี
นี่ในชุดนี้เด้
เอาพี่น้อง FC ฟังเอาเด้อคันผู้ใดว่าโอ้เลขเซียนรุ่นหลายตัว ถ้ามักเลขหน่อยตัวก็คือเลขฝัน แต่ว่าถือบ่ถือไม่รู้นะเซียน
แม่น
ตัวได้ก็สิมาล่างนะ ตัวมาล่าง
มาล่างติดสี่ติดหานี่แหละมาล่างเบื้องหลักร้อยตัว
ค่ะ ติดสีติดหาแมันบ่
แม่น
พร้อมไปบานนี้พร้อมแคป ตัวเลข
มันแม่นไล่บ่
ไล่ เอาของเซียน
มันตัวใหญ่
มันไล่บ่
เอาเซียน
อ่ะ
ถือ
เอา
จ้ะ
บาทนี่แคปหน้าจอ
แคปไป เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเตรียมแคปแป๊บนึง ฝนก็สิตก ฝนตก
เอาเนาะ
คิดว่าน่าสิตก
เฮ็ดทางบอกว่า
จักแล้ว
คือว่าไปรอบ่ไหม
บ่มีเวลาเนาะ เวลาได้ไปละ
พี่น้อง แคปหน้าจอเด้อท่านผู้ชมนะคะสำหรับตัวเลขนะคะของเซียนลุนนะคะ เพิ่นสิพาไปตำลาวแซ่บๆมานี่
ไปกินพุ่นแล้วไปกินฟังพุ่นกินอยู่ฟังไทยมันบ่แซ่บ
ขามเลยเนาะ
ถามไปกินพุ่นเลย
เมื่อคืนข่อยฝันไปฮอดฟังลาวกินเลยมื้อนี้พี่น้องนี่
กิน
ได้
มักน้ำเสียม
ตัวใด
เข้าแท้แน่นอนติ
ห้วย ตรงกันเป๊ะแล้วเนาะ94กับ24นี่ข่อยเอาตัวนี้ล่ะ
วานจับว่างไว้ใส่กันเอารถติ
ซื้ออยู่ดอกตัวละ10 บาทอยู่
มันตรงกันคักติ
ตรงกันเป๊ะบ่มีแนวแก้ไขจักอันนี่24กับ94
เพื่อมันได้จัก10 บาท
ค่ะ ใครเข้ามาแคปหน้าจอค่ะ
ลาวนี่เราก็บ่กล้าเล่นหลายเนาะ อันไทยนี่หั้นเล่นหลายดิ
ไทยมันบ่บ่อย มัน เดือนละสองเทื่อ อันนี้อาทิตย์ละสามเทื่อพุ่นเนาะ
เอาแงกมาทางนี้นำแหน่
ลาวมันได้หลายกว่าไทยเด้มันบ่ใครอั้นเนาะ
เอาเตรียมแคปหน้าจอค่ะ
บาทละแพงกว่ากันอีก
ตำลาวเซียนลุนนะคะเห็นชัดบ่เห็น
มันมานสุโกสุคนเด้อพี่น้องนะคะ
เดียว
ตัดเอาในหันพร้อมก็ได้อยู่ในชุดนั่นคือเก่า
ใส่ใส่ใส่ซี่เนี่ย
มี8 5 5 5 1 8 1อยู่ในหันละ
เซียน มันบ่
โอ้ยโทษ
แม่น
สนใจเด็กน้อย
ตัดออก ตัดออกมามันก็สิได้จักหางล่ะมีก็สิได้8 5 1 5 8 1แม่นบ่
จ้า
มาจังซี่
แม่ก็อยู่ในนี่เราตัดให้หมดแล้ว
แม่นก็อยู่ในนี่ เม็ดเดียว
ก็สิมี51 58 81เนาะ
แม่น
สำหรับงบหน่อยคันผู้ใดว่าโอ้ยเลขเส้นรุ่นหลาย
แม่น
อยากได้ หน่อยๆแคนๆเสี้ยนก็จัดให้เลย สามตัวเม็ดเดียวตัวใดก็จ้า
5 8 1
อันนี้คือข้ามโขงวันที่5นะครับ พฤษภาคม 2568
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ